ที่นี่น้ำตกชันตาเถรนะคะ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาก็มีคนจีนก็ส่วนใหญ่ คนไทยก็มีบ้าง ก็ก็ห้าสิบห้าสิบ น้ำไม่ได้เยอะมาก แต่ก็หินเยอะมาก เออกำลังขาก็ต้อง ก็ต้องได้อะค่ะ ถ้าเกิดว่า กำลังขาไม่ดีก็อาจจะปีนไปถึงแค่ชั้นสอง น้ำไม่ได้เยอะ ถ้าเยอะมันก็เราอาจจะปีนยากนิดนึง โอ้โอ
ใช่ ใช่ใช่